สวัสดี สวัสดีครับพี่น้องเนาะ ตอนนี้ก็เตรียมตัวครับพี่น้อง กำลังนั่งท่ารถ จะเดินทางไป อ่า จังหวัดอุบลราชธานีครับ ก็คือว่าตอนนี้เนาะครับเนาะ บ่าวนุกำลัง อ่า หลังจากที่นั่งพักพี่น้องเนาะ อยู่โรงแรมพรหมาก็มื้อนี้ครับมี อ่า ธุระจักหน่อยครับเนาะ สิข้ามไปจังหวัดอุบลราชธานี ขอติดรถนำบ่าวคำบายพี่น้อง ซึ่งว่าเพิ่นสิข้ามไปหาอันนั้นเนาะ พี่ต่อเพิ่นก็เลยแบบถือโอกาสบ่าวนุก็เลยติดรถไปนำเพิ่น ตอนนี้ก็เดินทางมาฮอด อ่า แคมป์ของพี่น้องเนาะ อยู่ที่เมืองปากเซ เดี๋ยวไปเบิ่งครับเนาะบรรยากาศการเดินทางนำกันครับว่าสิเป็นจั่งใดครั้งแรกในชีวิตครับ
ตอนนี้มาฮอดร้านเนาะพี่น้อง เอาคำไม้เนาะ อะไรดีมาคำไม้
อ๋อไทยเลยว่าไทยเด้อบัดนี้สบายดีสบายดีโอ้มื้อนี้เป็นเกียรติได้ออกช่องบ่าวหยังก็
โอ้ พอไทยแล้วครับหนึ่งวัน พอโน
บ่าวนุ
ลูกเล่าไต่เนาะ
ไปไป
พามาคำไม้มาคำไม้เจอกันเนาะเดี๋ยวขอผากรถนะเพื่อนมา
ประเทศไทยคือขาวแต่
โอ้เด็กขาวเนาะ สุดยอดสุดยอด จำมัดอยู่เนาะ พี่น้องหลังจากนะตอนนี้มาหอด จังหวัดนโสยโสธรเนาะพี่น้อง มาไกล มาไกลหลาย มาธุระเนาะก็เลยว่าพี่พี่น้องเลยฮอดพี่ยโสธร มากับพี่ต่อเนาะพี่ต่อเป็นผ้าต่อคำใบมาสวัสดีครับพี่ต่อ โอ้โชเฟอร์รถเท่าสุดยอดเลย ครับครับครับ เลย สุดยอดได้สุดยอดได้เลยเลย ซื้อน้ำซื้อน้ำกินกัน ซื้อมักสมเนาะ ต่อคำใบ ซื้อมักส้มกับ แม่ค้าฝั่งไทย
เอาหยัง
ไปแล้วเอาแล้วเอาแล้ว
ม่วงเนาะ
เออเดี๋ยวแต่นะยังกันนะ โอ้พี่น้องเลยแล่ที่ดีมา แต่ว่าขี่รถเนี่ยนั่งสบายคักดี พออากาศ ถนนดีแห้งพี่น้องมามาฟัง พี่ต่อเพิ่นมาหาแล้วก็พาว่าเขาไม้ไปเบิ่งไปธุระจักหน่อย เลยว่าติดรถนำเพิ่นมานำเนาะ
ว้าวพี่น้องเนาะตอนนี้ก็เดินทางมาถึงขอนแก่นครับเพราะว่าอ่าบ่าวคำไหวเพิ่นมีธุระเนาะครับเนาะจึงว่าเดินทางมาไกลครับพี่น้องมาจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ยโสธรครับมหาสารคามจังหวัดขอนแก่นมีแผนสิไปชัยภูมิครับพี่น้องเนาะแต่ว่านี่ครับเบิ่งบรรยากาศโอ้ถนนบ้านเพิ่นคือแบบว่านั่งรถมาแบบชิลขนาดครับพี่น้องแบบถนนดีแรงเนาะที่ว่าแบบอื้อฮือแบบนั่งรถแบบไม่มีหลุมมีอะไรเลยพี่น้องแบบนั่งมาสบายสุดทางเลยนะแบบถนนเพิ่นบ้านเพิ่นแบบเรียบอีหลีเนาะคือได้เห็นแบบนี้ก็ครั้งแรกในชีวิตก็คือพี่ต่อเพิ่นพามาครับพี่น้องพาบ่าวคำศรีอ่าพาบ่าวคำใบมาเนาะครับเนาะพาบ่าวคำใบมาเบิ่งอยากอ่าซื้อของอิหยังจักอย่างแหละพี่น้องเนาะไปเบิ่งนำกันก็คือถนนครับโอ้บ่าวนุแบบครั้งแรกเนาะที่ว่าได้นั่งแบบรถชิลๆแบบนี้นะครับเนาะก็คือแต่ละเทื่อมาก็จะนั่งรถอ่ายามกลางคืนครับมันก็บ่เห็นแบบวิวถนนแบบนี้เนาะแต่ว่ามื้อนี้มาตอนตอนอ่ายามกลางวันพี่น้องก็เห็นถนนบ้านบ้านเพิ่นครับพี่น้องที่แบบโอ้ประเทศไทยแบบจังหวัดขอนแก่นเนาะครับเนาะก็ถือว่าบ่ธรรมดาแล้วพี่น้องเนาะอันนี้คือเขตที่ว่ามาทางนอกครับเพราะว่ารถมันติดก็เลยว่าพี่ต่อเพิ่นขับรถเพิ่นว่ามาทางนอกเมืองเอาแต่ว่านอกเมืองบ้านเพิ่นเนาะครับพี่น้องคิดเบิ่งนอกเมืองเนาะยังอ่าเจริญขนาดนี้นะครับเนาะนอกเมืองแบบรถถือว่าบ่ติดหลายพี่น้องเนาะแต่ว่าถนนบ้านเพิ่นบอกบอกคำเดียวว่าสุดยอดมากพี่น้องสุดยอดหลายก็คือจากที่เคยนั่งนั่นแหละพี่น้องเนาะถนนอ่าอยู่ในบ้านมันก็สิกะลุกกะลุนแหน่พี่น้องแต่ว่ามาฝั่งนี้เนาะข้ามมาฝั่งไทยบ้านเพิ่นก็คือแบบสมที่ว่าเออถนนบ้านเพิ่นดีอีหลีแหละพี่น้องที่ว่าคนลาวหลายคนแบบว่าเคยรีวิวนำกันเนาะครับเนาะว่าถนนบ้านเพิ่นจังหวัดขอนแก่นเด้อพี่น้องเนาะยังแบบนี้แบบนี้อะนะครับเนาะเห็นบ่สะพานข้ามหลายๆสิ่งหลายๆอย่างเพิ่นถนนบ้านเพิ่นแบบสร้างการงานสร้างก็คือแบบว่าเพิ่นจะเน้นถนนเนาะครับเนาะถือว่าเป็นปัจจัยหลักเลยนี่ที่แบบว่าการเดินทางครับเนาะถ้าว่าถนนดีมันก็เฮ็ดให้สะดวกสบายล่ะพี่น้องเนาะไปมาหาสู่ก็ง่ายง่ายครับไปมาแบบเออเฮ็ดให้การเดินทางสิ่งสำคัญนะครับพี่น้องถ้าว่าถนนมันดีเนาะก็เฮ็ดให้การอ่าเศรษฐกิจบ่หรือว่าการเดินทางไปหั้นไปนี่พี่น้องการค้าขายมันก็ง่ายขึ้นถือว่าเป็นการระดมแบบอืมให้เศรษฐกิจแบบฟื้นฟูไวพี่น้องเนาะเส้นทางคือเป็นปัจจัยหลักแต่ว่าหาหาหม้องแบบหลุบแบบหม้องดุนแบบบ่มีพี่น้องก็คือว่าไปเห็นเพิ่นเฮ็ดถนนเนาะครับเนาะเพิ่นมีเครื่องจักรเครื่องยนต์อะนะเครื่องจักรที่แบบมาเห็นเขาเจ้าอันนั้นซ่อมถนนบ้านทางนี้พี่น้องแบบโอ้โฮคักหลายเนาะครับเนาะการสร้างถนนแบบได้มาตรฐานขนาด มาอันนั้นรถก็สิบ่หลายนะครับพี่น้องเพราะว่ามันเขตนอกเมืองเนาะก็คือมาอ่าเขตนอกแหน่จักหน่อยเพราะว่าถ้าว่าไปผ่าตัวเมือง คันว่าผ่าตัวเมืองพี่น้องเอ้ยรถอยากติดหลายเนาะเพราะว่าการสัญจรมันก็อันนั้นแหน่ฟ้าวนะครับพี่น้องเนาะเพราะว่าสิพาไปเบิ่งอ่าบ่าวคำใบไปเบิ่งรถ บ่าวนุมาบุญอันนั้นบั้งไฟเนาะครับเนาะจังหวัดร้อยเอ็ดนั่นแหละพนมไพรน่าจะมื้ออื่นครับพี่น้องเป็นวันที่แบบเริ่มงานเนาะยี่สิบเอ็ดมิถุนายนก็ผู้ใดเห็นก็ทักทายได้เด้อครับพี่น้องเนาะงานบุญบั้งไฟอยู่อ่าอำเภอพนมไพรบ่ครับเนาะเพราะว่าพี่ต่อเพิ่นชวนมาหลายครั้งแล้วครับก็เลยแบบถือโอกาสเนาะครับเนาะมื้อนี้เดินทางมาเลยครับพี่น้องกับทีมงานอันนั้นเนาะครับเนาะบ่าวคำใบแหน่กับพ่อตาเพิ่นแหน่มานำกันแล้วก็นั่งไปต่อพี่น้องไกลแรงเนาะนั่งจากอุบลราชธานีไปพู้นจนถึงชัยภูมิใช้เวลา โอ้โฮพี่น้องเดินทางประมาณอ่าสี่ร้อยกว่ากิโลพู้นน่ะเนาะเดินทางมาบ่ไกลมันครั้งแรกในชีวิตพี่น้องที่ได้เห็นบรรยากาศแบบนี้เนาะที่แบบได้ชมกับตาบรรยากาศประเทศไทยแต่ละจังหวัดจังหวัดถือว่าโอ้พี่น้องได้เห็นแบบสะอาดสะอ้านหลายบ้านเพิ่นถนนหนทางเนาะก็แบบเบิ่งแบบเออบ่มีขี้เหงื่อนะพี่น้อง <laughs> สะอาดสะอ้านอีหลีการสัญจรก็ถือว่าโอเคเนาะครับเนาะการสัญจรก็สะดวกสบายถนนหนทางต่างๆมีแต่ว่าท่าเบิ่ง อี พี หน้าครับพี่น้องเนาะว่าสิพาไปหยังมื้อนี้ก็คือมารีวิวเส้นทางให้เบิ่งหั้นแหละแต่ว่ามื้ออื่นครับเนาะติดต่อกันต่อไปว่าสิใช้ชีวิตอยู่ฝั่งไทยเป็นจั่งใดครับเนาะก็คือได้ติดต่อพี่น้องเป็นไกด์นำทางเนาะเพิ่นชวนมาเล่นนำก็มาพักอยู่บ้านเพิ่นอยู่จังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องอยู่บ้านพี่ต่อมีแต่ว่าเบิ่งบรรยากาศไปนำกันพี่น้องเนาะแล้วก็สิบรรยายคลิปไปมีแต่ว่ามื้ออื่นครับเนาะสิพาเดินทางไปจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องเมืองอำเภอพนมไพรจังหวัดร้อยเอ็ดจั่งใดก็ฝากเบิ่งแหน่เด้อครับพี่น้องเนาะฝากติดตามตอนต่อไปครับนี่ครับพี่น้องเนาะมาฮอดแถวนี้บ่าวนุก็บ่รู้ว่าแถวใดครับมีแต่ว่าอาจจะแถวขอนแก่นนะครับพี่น้องแถวนี้เนาะจังหวัดขอนแก่นมาเห็นเบิดครับพี่น้องเนาะจังหวัดแต่ละจังหวัดของประเทศไทยมามื้อนี้แบบได้เห็นแบบตั้งแต่อุบลพู้นแหละอุบลราชธานีจังหวัดร้อยเอ็ดพี่น้องมหาสารคามแล้วก็ยโสธรบ้านอ้ายหม่ำจ๊กมกพี่น้องเนาะบรรยากาศแต่ละจังหวัดเพิ่นจนสิฮอดชัยภูมิพี่น้องมาแบบเกือบฮอดเพชรบูรณ์เนาะมาไกลอีหลีซึ่งว่าได้นั่งแบบจุใจเลยนั่งรถมานั่งรถแบบยาวยาวเลยครับพี่น้อง ก็ถือว่าโอเค บ่าวนุแบบมาครั้งแรกก็ยังแบบรู้สึกว่ามัน การเดินทางมันโอเคหลายครับ บ้านเพิ่นจะมีถนนแบบเป็นเลนกลับเนาะครับเนาะ เลนไผเลนมันเลย ก็คือเลนไปจะ เอ่อ จะ จะเป็นเลนไปอะนะ มันก็สบายในการขับรถพี่น้อง เลนกลับเป็นเลนกลับ เลนมาเป็นเลนมาเนาะ ก็มีอันนั้น เพิ่นเฮ็ดคั่นกลางไว้หั้นนะพี่น้อง เพื่อบ่ให้รถมันแบบว่าสวนกันแบบย้านมันตำกันง่ายเนาะ มีเกาะ เกาะกลาง การสร้างถนนบ้านเพิ่น โอ้ ไปเห็นแบบบ่แปลกพี่น้องเนาะ ที่ถนนไทยเป็นหยังคือดีแท้ ไปเห็นรถ รถเฮ็ดถนนบ้านเพิ่น <laughs> ไปเห็นกับตาเลยครับพี่น้องมื้อนี้ ขี่รถไปนำก็เห็นเนาะ นี่บ้านเพิ่นคือทางไปก็ไปครับเนาะ ทางกลับก็กลับ แบบเป็นทางไผทางทางลาวเลย ในนี้ก็แบบ เออ สบายพี่น้อง มันรถมันบ่ต้องย้านรถอันนั้นเนาะ สวน สวนกันไปกันมา เพราะว่ามีเกาะกลางกั้นไว้ จึงเฮ็ดให้แบบสะดวกสบายในการเดินทาง ถ้าว่าบ้านบ่าวนุนี่นะพี่น้องเนาะ เดินทางส่ำนี้นะ ประมาณสี่ห้าร้อยกิโลนี่ โอ้ ไปกลับเนาะครับเนาะ ประมาณเก้าร้อยกิโล บ่าวนุว่าก็คือมันเดินทางไกลส่ำนี้แบบบ่คิดว่ามันสิไวขนาดนี้เนาะ สมมุติว่าเดินทางกับอ้ายเพิ่นไป ออกตั้งแต่บ่ายหนึ่งพี่น้อง ฮอด อ่า ชัยภูมิเนาะครับเนาะ ประมาณสี่โมงนี่แหละ คือว่าขี่รถ ขี่รถประมาณรวมๆแล้วประมาณแปดชั่วโมงพี่น้อง ไปกลับเนาะ ก็ถือว่าโอเคอยู่ครับพี่น้อง บรรยา อ่า เดินทางส่ำนี้ แต่ว่าเมื่อยบ่ก็เมื่อยอยู่ <laughs> นั่งรถเนาะครับเนาะ โอเคครับพี่น้องเนาะ คลิปนี้ อี พี นี้ก็สิอำลาพาจากส่ำนี้เด้อครับพี่น้อง มื้อนี้ข้ามมาฝั่งไทยแล้วเนาะ ว่าสิเป็นจั่งใดก็รอติดตามครับ ว่าสิพาไปหยัง ไปเบิ่งบรรยากาศจั่งใด หรือว่างานบุญอะไรเนาะครับเนาะ ก็นี่คือนี่แหละ งานบุญของของจังหวัดร้อยเอ็ดนะพี่น้อง อำเภอพนมไพรเนาะ ฝากติดตามตอนต่อไปครับพี่น้อง ว่าสิอลังการงานสร้างขนาดไหนครับเนาะ ฝั่งไทยเพิ่นจัดได้ส่ำใดครับพี่น้อง ไปเบิ่งบรรยากาศแล้วก็ต่อติดตามกัน อี พี ต่อไปครับพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาเบิ่งครับเนาะ สบายดีเด้อ สวัสดีครับ